เนื่องในวันที่ 26 มิถุนายนของทุกปี เป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลก ประเทศไทยได้ให้ความสำคัญกับการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ เพื่อต่อต้านยาเสพติดมาอย่างต่อเนื่อง และในปี 2563 นี้ เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ รวมทั้งเพื่อแสดงเจตนารมณ์ในการต่อต้านยาเสพติด ภายใต้คำขวัญ พื้นที่ปลอดภัย ไม่มีคนหน้าใหม่ เพราะคนรุ่นใหม่ไม่ใช้ยาเสพติด Safe Zone No New Face 26 มิถุนายน วันต่อต้านยาเสพติดโลก ในโอกาสนี้ ข้าพเจ้า นายรณชัย จิตรวิเศษ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นผู้แทนของภาคประชาชน หน่วยงานภาครัฐ และภาคเอกชน จังหวัดหนองคาย ขอประกาศเจตนารมณ์ในการต่อต้านยาเสพติด และขอปฏิญาณว่า จะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ทั้งการเสพ การค้า และการผลิต จะร่วมเป็นพลังต่อต้านยาเสพติด ทำความดี ทำประโยชน์เพื่อแผ่นดิน เฝ้าระวังยาเสพติดในครอบครัว ชุมชน สังคม และประเทศชาติ จะทุ่มเทกำลังกายกำลังใจ สติปัญญา สนับสนุน และร่วมมือในการแก้ไขปัญหายาเสพติด เพื่อให้ประเทศชาติปลอดภัยจากยาเสพติดอย่างยั่งยืน